ขึ้นบีทโยกจนคอมึงออะเคร็ดเพลงเฮี้ยอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรดแร็ปอย่างกากมึงอย่าเก็กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงออะเล็กเย็ดแม่ลอกเอาสไตล์พวกกูไปแอคเหมือนกับเฟช เข้าแลนในเขสุดท้ายเหมือนกระแซ็บทำรับใส่แว่นตกท่อเหมือนกระไปําม c ทั่วประเทศเขาบอกกูเว้าเ็คัปเปไพักเด้ชนกันพละวันและกูไม่สนใพวกที่อมัอจะพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนพในสมองไม่ยอมจะจำว่าเร็วได้คอร์ดกับลายฉลอยเพ้าะจม่ได้กจะแค่อยากด่าคุณพ่อคุแม่พวกมึงไม่สนว่าใครจะด่าขอบคุณกูบ้างไอสัตว์ที่ลอกสไตล์ไปใช้ในแต่ละคำมึงควรจะลดลูกเสียลูกเลือทำนองเนื่องในแต่ละลำแล้วก็เอาเงินไปเพิ่มให้น ว่างๆออกมากวน้นตีนข้างบ้านแม่งก็กวน้นตีนไม่มีใครจ้างให้ออกมากวน้นตีนเรามันเด็กบ้านๆเด็กกวน้นตีนอาามร์ไม่ดีอย่าทะลึ่งคุยมึงอย่าเพิ่งอะเย็ดแม่เอาไว้เจอกันซึ้งซึต่อหน้าละคอยดูไอตอนกูบ้ามึงอย่าอึ้งพูดดีๆด้วยแล้วทำเป็นขึ้นถอยบ้ากัะเด่นหน้าไปไกลๆหนก็ดีไม่ต้องเจอกันบ่อยเพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อนรวยถ่อยๆยกูก็มีแต่ว่าไม่ยักจะมีใครเขาชวนไปต่อยแล้วก็ตีออามร์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวน้นตีนมีเรื่องให้สีอย อย่ามาควนส้ตีนคุณจะตึงสองอย่าพว่าพี่ก็ออจะเป็นผมจะเด้ข้าวับพี่อีกแล้วดีมากน้องเก็บเก็บเก็บ